ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูด เรื่องไก่แข้งหน้าครับ หรือไก่แข้งเปล่าครับ ก็จะเป็นแข้งแบบสาดแข้งเปล่านะครับ ทีๆเลยนะครับ ก็จะเท้าความเลยครับตามที่ผ่านมาหลายๆปีนะครับ ตามสังเวียนไก่ต่างๆนะครับ ก็จะไม่ค่อยเห็นไก่ที่มีแข้งหน้านะ ก็จะมีน้อยมากนะครับ ก็ไม่ได้โฆษณาอะไรนะครับ เพราะว่าจะเคยเห็นอยู่ที่มีชื่อเสียงไก่เงินล้านก็มีปีใหม่นี่ครับ เป็นไก่แข้งหน้าครับ สาดแข้งเปล่าดีมากครับ ไก่เงินล้านครับ ชื่อปีใหม่ เคยผ่านสายตากับผมมานะครับ ก็หลายปีมานะครับ ก็ยังจะไม่ค่อยได้เจอไก่แข้งหน้านะครับ ที่ยิงสาดแข้งเปล่าแบบไม่หยุดนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดทั้งยกนะครับ เป็นช่วงๆช่วงๆนะครับ จะหายากมากนะครับ จะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับ ง่ายๆ แต่ที่อื่นที่ใดนี่ผมไม่รู้นะครับ แต่ตามสายตาผมนี่ ไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือว่าเป็นช่วงวันอื่นๆนี่ผมจะอยู่ที่สังเวียนไก่ตลอดนะครับ ถึงไก่จะไม่ได้คู่ แต่ว่าก็ต้องดูไก่เขานะครับ ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับว่าไก่แข้งเปล่าเนี่ย จะมีน้อยมากเลยครับ ถ้าใครสามารถเพาะพันธุ์ไก่แข้งเปล่าได้นี่ถือว่า ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในจุดหนึ่งครับ เพราะเป็นเชิงชนที่แบบเอาตัวรอดครับ เป็นเชิงชนที่ ถ้าพม่าพม่าด้วยกันไม่มีแข้งเปล่า ถือว่าสู้ยากครับ เพราะเป็นแข้งที่แบบว่าคุณไม่ต้องเข้ามาประชิดอะผมผมผมยิงแข้งเปล่าก่อนเลย ก็ไม่สามารถที่จะตั้งตัวได้นะครับ เดินเข้าไปได้นิดเดียวเขาก็ยิงแข้งเปล่า เดินเข้าไปนิดเดียวเขายิงแข้งเปล่า หรือบางตัวอาจจะล่อออกกลับมาตบล่อออกกลับมาตบนะครับ ยิงแบบเบิ้ลเบิ้ลเลยครับ แข้งเปล่าไม่ใช่ยิงทีเดียวนะครับ ยิงออกขั้นเบิ้ลเลยครับ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามเลยนะครับ เนี่ยไก่แข้งหน้าที่แบบ ยิงแบบเบิ้ลๆเลยนะ หรือไม่เบิ้ลก็ยิงทั้งยกครับทีละครั้งสองครั้ง ยิงไปเรื่อยแบบไม่หยุด อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันหายากมาก ทั้งที่ผมนั่งดูมา เป็นสิบปีที่ผ่านมานี่ก็ยัง ไม่ค่อยได้เจอครับ ถ้าจะเจอก็เจอแบบไก่ ปากไวๆครับ ไก่บนก็ได้ล่างก็ดีครับ ไก่หน้าคางอะไรพวกนี้ หรือเป็นม้าล่อตีแผลดีอะไรพวกนี้ แต่ยังไม่เจอตัวเก่งๆที่แบบ เป็นไก่แข้งหน้าครับ ใครมีไก่แข้งหน้าหรือใครแบบ เพาะพันธุ์ไก่แบบสไตล์นี้ถือว่า เป็นไก่ที่ สู้ได้ทุกเชิงนะครับ ถ้ามีลีลาม้าล่อด้วยแล้วมีแข้งหน้าจัดๆเนี่ยถือว่าสู้ได้ทุกเชิง โดยเฉพาะไก่เชิงนี่ก็กลัวไก่ม้าล่อแล้วมีแข้งหน้าจัดๆนะครับ เพราะว่าเขาล่อออกกลับมาตบเขาล่อออกกลับมายิงยิงทีๆไก่เชิงเสียจังหวะหมดนะครับ แต่แพ้ชนะไม่รู้แต่ว่าถือว่าเป็นเชิงชกที่แบบเหนือชั้นนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ปากครับใช้ แข้งเปล่าอย่างเดียวนะครับ ผมก็เป็นคนคนหนึ่งที่ชอบนะครับเชิงชกแบบนี้นะครับ แต่รู้สึกว่ามันจะหายากเหลือเกินครับทุกวัน ก็คงจะมีแหละครับ แต่ผมเองอาจจะไม่ค่อยได้เจอนะครับสิบปีที่ผ่านมานี่ เจอแบบประทับใจประทับใจก็มี ไก่คุณปีใหม่นะครับ ไก่เงินล้านที่เห็นกับตาเลยนะครับ ผมไม่ได้โฆษณานะครับแต่ว่า ได้ข่าวว่าปีใหม่ก็ ตายไปแล้วนะครับแต่ว่า เท่าที่เคยเห็นกับตานี่เขาเก่งจริงๆครับ ล่อออกยิงล่อออกตบตบ แข้งเปล่าทีนะครับแล้วมีล่อด้วย ก็มีทีมงานของผมนะครับเมื่อ สักสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยมีไก่แข้งหน้าครับ ยิงทีละสามสี่ห้านะครับ แต่เพาะออกมาพยายามเพาะออกมาลูกก็ไม่ไม่ค่อยมีแข้งหน้าเท่าพ่อนะ มันก็ ยากนะครับพ่อเก่งแต่ว่า แม่เนี่ยอาจจะไม่มีแข้งหน้ามันก็ เวลาไปชนเนี่ยเมื่อสิบห้าปีที่แล้วไอ้ตัวที่มีแข้งหน้าเนี่ย ยิงทีสี่ห้าหกสี่ห้าหกสองสาม ยิงแบบเป็นชุดชุดละสองสามครั้งชุดละสองสามครั้ง พอพักสักหน่อยก็ยิงอีกทีละสามสี่สามสี่สองสาม โอ้แข้งเปล่าจัดมากครับ สิบนาทีนี่เป็นต่อสิบหนึ่งเลยครับ ยกแรกสิบนาทีเป็นต่อสิบหนึ่งเลย แต่ก็ยอมรับนะครับว่าหายากจริงๆนะครับ การเพาะเลี้ยงออกมานี่ก็ ก็ถือว่ามีลูกไก่น้อยตัวนะครับที่จะเหมือนพ่อนะครับ อาจใช้คล้ายๆแต่ว่าแข้งเปล่าก็ ก็ไม่ค่อยมีมากนะครับ มีก็มีช่วงแรกๆแล้วก็หายหายไปอะไรประมาณนี้ ไก่ที่แข้งหน้าต้อง ยิงทั้งยกนะครับ ยกสองยกสามมาก็ยังยิงอยู่ตลอดนะครับเนี่ยของแท้ครับ การที่จะมีไก่แบบนี้ได้ถือว่า ต้องมีแม่พันธุ์ที่แบบ เป็นเหล่าเขาที่แข้งเปล่าจริงๆนะครับเพราะว่า ลูกไก่ก็จะออกมาทางทางแม่ไก่มากนะครับ มากกว่าพ่อไก่นะครับแต่ว่าพ่อไก่ก็ถือว่าเป็นส่วนประกอบนะครับ จะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นี้ไม่รู้นะแต่ว่าส่วนมากจะมาทางแม่ไก่นะครับ ก็ไปทางพ่อไก่บ้างครับ เปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ พ่อไก่อาจจะน้อยกว่านะครับแม่ไก่ก็อาจจะเยอะกว่าหน่อย นี่แหละครับไก่แข้งหน้าครับหายากมากครับ เป็นไก่ที่เทพมากครับ ตีได้ทุกเชิงนะครับยิ่งถ้าเป็นม้าล่อด้วยยิ่งตีได้ทุกเชิงครับ แต่ถ้าเป็นพม่ายืนยืนก็ ยิงแข้งหน้าก็ตีพม่าพม่าด้วยกันนี่ก็ ก็ดีครับแบบ ฝีมือลายมือก็ น่าจะดีกว่าพม่าที่แบบไม่มีแข้งหน้านะครับ ตัวที่ผมทีมงานผมเคยมีเมื่อสิบห้าปีที่แล้วนี่ก็ ตีกับเชิงก็ชนะนะครับตีกับพม่าด้วยกันก็ ก็ดีนะครับ ทุกอย่างมัน มันการเพาะพันธุ์อะไรก็แล้วแต่มันจะให้ไก่ออกมาได้ได้ดี ฝีไม้ลายมือเก่งดีเหมือนพ่อเหมือนแม่นี่มันก็ ไม่มีอะไรแน่นอนครับ แต่จะจะดีหน่อยก็คือถ้าแม่ตีเจ็บให้ลูกตีเจ็บพ่อตีเจ็บตีแม่นตีคมตีเจ็บตีแผลดี มันก็จะออกมาในในแนวของแผลครับในแนวของ ความแม่นความคมครับ แต่เรื่องชั้นเชิงลีลานี่มันมันอาจจะ ยากลำบากนิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้น ฟาร์มใดหรือท่านใดที่ มีไก่แข้งหน้ายิงแข้งหน้าจัดๆนี่ถือว่า พอออกมาได้แบบนี้ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผมว่า เพราะเขาจะ ได้เปรียบทางเชิงชกนะครับ ครับคลิปนี้ก็อยากมาพูดเกี่ยวกับไก่แข้งหน้าเพียงแค่นี้ครับ จะผิดจะถูกไงก็เป็นประสบการณ์ของผมครับที่ได้เรียนรู้มาที่ได้เห็นมานะครับ ครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ เพื่อเป็นกำลังใจ ที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ